ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการเฉลยใบงานนะครับ วันนี้เราจะเฉลยใบงานที่ 3 นะครับ เรื่องการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ นอกจากนั้นเราจะมาขยายความคำว่าคูณไขว้ให้เราเข้าใจด้วยนะครับ ก่อนที่จะเฉลยนะครับ ขอขอบคุณ DLTV หรือ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่เป็นต้นแบบในการทำเฉลยครั้งนี้นะครับ เราจะพิจารณาอัตราส่วน 2 อัตราส่วนนี้นะครับ ก็คือ 1:2 กับ 2:4 นะครับ เขียนในรูปสัดส่วนที่เหมือนเศษส่วนนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราอยากตรวจสอบว่าเท่ากันไหม เราก็ใช้วิธีการเดียวกับเศษส่วนนะครับ ก็คือคูณเข้า เพื่อทำให้ตัวส่วนนั้นเท่ากันนะครับ โดยเอาตัวส่วนของตัวตรงข้ามมาคูณนะครับ อัตราส่วน 1:2 ก็คูณด้วย 4 ส่วน 4 ทั้งเศษและส่วน อัตราส่วน 2 ส่วน 4 ก็ใช้ 2 คูณทั้งเศษทั้งส่วนครับ ก็จะได้ 4 ต่อ 8 กับ 4 ต่อ 8 ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเท่ากันครับ แล้วก็จะสามารถสรุปได้ว่าอัตราส่วน 1:2 เท่ากับอัตราส่วน 2:4 ด้วยครับ คราวนี้เรามาพิจารณาว่าแล้วคูณไขว้มายังไงนะครับ คูณไขว้ก็เป็นการย่นย่อวิธีการนี้แหละครับ ให้เขียนสั้นลง และเมื่อเข้าใจแล้วอาจจะย่อบางบรรทัดได้ด้วยนะครับ เช่นเราจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน แต่ตัวส่วนเราทราบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไร เพราะสุดท้ายมันก็เท่ากัน ฉะนั้นก็คูณเฉพาะตัวเศษ ก็เลยกลายเป็น 1 กับ 4 เท่านั้นที่คูณกัน ตัวส่วนไม่เป็นไร 2 กับ 2 เท่านั้นที่คูณกัน ตัวส่วนก็ไม่ต้องพิจารณา เมื่อคูณเสร็จแล้วก็จะได้ 4 กับ 4 ไม่ต้องไปสนใจ 8 ตัวล่าง เพราะยังไงมันก็เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเช็ค 2 เลขนี้ว่าเท่ากันไหม ถ้าเท่าอัตราส่วนที่ได้ก็จะเท่ากัน หรือกลับกันถ้าไม่เท่าอัตราส่วนที่ได้ก็จะไม่เท่ากันนะครับ มาดูที่ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะพิจารณาอัตราส่วน 1:2 กับ 2:3 ว่าเท่ากันไหม เราก็จัดการคูณไขว้โดยเอา 1 คูณ 3 แล้วก็ 2 คูณ 2 นะครับ เสร็จแล้วผลคูณก็จะเป็น3กับ4ซึ่งไม่เท่ากันก็สรุปได้ว่าอัตราส่วนนี้ไม่เท่ากันนะครับ ตัวอย่างที่2ต้องการตรวจสอบว่าอัตราส่วน2ต่อ4กับ6ต่อ12เท่ากันไหมนะครับก็จัดการคูณไขว้ด้วย12 2คูณ12กับ4คูณ6ครับ แล้วก็คิดเลขว่าได้เท่าไหร่ได้24กับ24เท่ากันนะครับก็จะสรุปได้ว่าอัตราส่วนนี้เท่ากันครับ ไปที่ใบงานกันเลยครับข้อที่1อัตราส่วน5ต่อ40กับอัตราส่วน7ต่อ60เท่ากันไหมนะครับขั้นแรกก็เช็คด้วยการคูณไขว้5กับ60คูณกัน7กับ40คูณกันนะครับ5คูณ60ได้300 7คูณ40ได้280จะเห็นว่าไม่เท่ากันดังนั้นอัตราส่วนนี้จึงไม่เท่ากันครับ ข้อที่2ครับอัตราส่วน5ต่อ40กับ12ต่อ96เท่ากันไหมนะครับจัดการคูณไขว้5คูณ96กับ12คูณ40นะครับ5คูณ96ได้480 12คูณ40ก็ได้480ครับเท่ากันจึงสรุปได้ว่าอัตราส่วนนี้เท่ากันครับ ต่อไปนะครับข้อที่3อัตราส่วนนะครับ4ต่อ20กับ3ต่อ6เท่ากันหรือไม่นะครับคูณไขว้4กับ6คูณไขว้3กับ20 4คูณ6ได้24 30คูณ20ได้60ไม่เท่ากันครับแสดงว่าอัตราส่วนของข้อนี้ไม่เท่ากัน ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับอัตราส่วน4ต่อ20กับ9ต่อ45เท่ากันไหมนะครับจัดการคูณไขว้4คูณ45กับ9คูณ20 4คูณ45ได้180 9คูณ20ได้180จะพบว่ามันเท่ากันนะครับก็จะสามารถสรุปได้ว่าอัตราส่วนนี้เท่ากันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อัตราส่วนเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่องนี้ก็ยังพอไหวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ